กี้ เห็นงูใน เอฟ ซี ตัดผ่านหน้ารถ ผมไม่คิดอะไรหรอก เพราะว่าตัดอยู่ประจำ แต่ทีนี้เนี่ย เมย์เขาทัก ถามว่า พี่เน่ง เอ่องูเลี้ยวเข้าไปที่หลักกิโลนี่ หลักกิโลเท่าไหร่
อันไหนหลักไหนอะ
ผมก็ นี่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  ใน เอฟ ซี ถ้าไปกุดเรือคำเก้ากิโล ถ้าไปบ้านม่วง ยี่สิบสี่กิโล แล้วก็ เป็นหลักกิโลที่ สามสิบเก้า
จะบอกให้ว่าเมื่อเมื่องวดที่แล้วนะคะพี่เน่งอะบอกเลขทะเบียนไม่ครบ จริงๆเลขทะเบียนเมย์มันเป็นสองขอเลขสองขอไข่ดอเด็ก หกศูนย์หกสามเนาะ
อืม
มันเป็นสองหก
อ๋อ
พี่เน่งบอกมา
<laughs> เมื่อกี้งู งูตัดไปตรงนี้นะ เอฟ ซี ไปด้านหลังอ่า เสาหลักกิโลนี่แหละ อ่ะ เอฟ ซี ดูเอานะครับผม
อันนี้อีกด้านหนึ่ง
อันนี้สว่าง สามเก้า สกล หนึ่งหนึ่งเก้า
อีกด้านหนึ่งล่ะ
ดูเอานะครับ
อีกด้านหนึ่ง
เลข ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเลข เลขแม่ม่าน
อันเนี้ย เก้าสองสี่ อ๋อ
เออเป็นเลขคนท้องบอก ทักมาเด็ก
เสียดายเนาะงวดที่แล้วอ่ะพี่น่าจะบอกเลขให้ครบสองสองขอไข่ดอเด็ก
อืม
หกศูนย์หกสามมันออกสองหกเลยนะ
พอ
เมย์ฝากพี่ดีซื้อโกโก้นะคะจะจะกินนิดเดียว
แค่แตะๆนะ
อืมจริงๆเพิ่งชื่อเพิ่งชงโปรตีนเสร็จ
พอได้ หาย อ๋อ เขาทำมาอย่างนี้เลย
ใช่
นี่นะ เมย์บอกขอกินนิดนึง
กินนิดเดียว
ชิมนิดนึง
เมื่อวานนะคะได้ยาของคุณหมอมาแก้อาเจียนก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นมากนะคะเพราะเมื่อวานเนี่ย แพ้จนมันกินน้ำไม่ได้ค่ะ เราก็รู้สึกเพลียมากเมื่อวานได้กินแล้วก็เมื่อเช้าได้กินนะคะก็ทำให้รู้สึกว่านอนหลับ เมื่อคืนเรารู้สึกว่านอนหลับปกตินอนนอนลำบากมากๆเลยเพราะว่าก่อนนอนก็แพ้ แพ้บอกว่าผะอืดผะอม แสบท้องไปหมดนะคะนอนยากมากตอนเช้ามาก็เลยกินแล้วก็ได้กินข้าวตามที่หมอบอกแบบชั่วโมงละสามสี่คำอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆกินนะคะ ก็ อาการผะอืดผะอมก็ไม่ดีขึ้นมากแทบจะไม่มีแต่ว่าก็จะมีอาการ มวนท้องแสบท้องอยู่นะคะแต่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากแต่ว่าก็มีอาการเพลียมากจากเมื่อวานที่ กินอะไรไม่ค่อยได้นะนี่ก็คือจะพยายามฮิวตัวเองขึ้นมาโดยการกินน้ำให้เยอะขึ้นแต่ค่อยๆกิน เพราะว่าอาการที่จะอ้วกอ่ะก็คือดีขึ้นมันก็เลยจะทำให้กินอะไรได้ได้มากขึ้นหน่อยเพราะว่า
อืม
คือมองแล้วว่าถ้าเกิดยังแพ้เหมือนเดิมก็คือมันจะกินได้น้อยมากแล้วเราก็จะเพลียไปเรื่อยๆ
โอ้นี่มีแอปเปิลเขียวด้วย
ใช่แอปเปิลเขียวเมย์เมย์จะกิน ช่วง ระหว่างช่วงดึกที่เมย์ตื่นมาเข้าห้องน้ำหมอบอกว่าให้กิน อย่างเมื่อคืนอ่ะเมย์ตื่นมาตีสองเมย์ก็มากินแอปเปิลสองชิ้นกับน้ำน้ำเปล่า
อือฮึ ดีขึ้นไหม
ก็ทำท้องอ่ะก็คือก็ยังมีอาการแสบแล้วก็มีการแบบรู้ว่ามันคุกคักโคกคาก แต่ก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่จะอ้วกค่ะทำให้นอนหลับต่อได้
อืม
ใช้เวลาหน่อยแต่ก็ไม่ทรมานมันทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะกินอ่ะบางทีมันจะอ้วกเราก็รู้สึกว่ามันไม่อยากเอาอะไรเข้าปากเลยอะไรเงี้ย
สรุปว่าเมื่อคืนนี้คือนอนสบายขึ้น
นอนสบายคุณพ่อก็เปิดหนังสยองพ่อก็เปิดหนังสยองให้ดู <laughs> ก่อนนอน
เปิดแป๊บเดียวเอง เปิดแป๊บเดียวแล้วก็ประมาณสิบนาที
<laughs> ก็หลับหนังสยองไม่มีไม่สามารถทำอะไรได้
แล้วก็หลับ การน้องเมย์ก็จะประมาณนี้
ขอกินโกโก้นิดเดียวแล้วก็จะแช่เย็นแล้วก็กินโปรตีนสักประมาณแค่นี้พอแล้วก็อีกชั่วโมงชั่วโมงหน้าก็ค่อยมากินเท่านี้ จะพยายามค่อยๆกินค่อยๆกินให้หมดวันนี้นะคะจะได้มีแรง
แบ่งเป็นสามส่วน
คุณเองคุณเองสังเกตอะไรไหม
ถึงอะไรครับ
บ้านเรามีสองแฝดนะแฝดสองคู่
เหรอครับ
สังเกตอะไรไหม
เออ <laughs> มอเตอร์ไซค์
อ๋อ
เหมือนกันนะ
มอเตอร์ไซค์แฝด
ใช่ค่ะ
นี่ โอ้
อือหือ
แฝดยันรถเลย
พี่ พี่ดีแบบห่วงสุขภาพมากบอกหวานน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่หวานเลย <laughs> เป็นรสขมโกโก้มาเลยนะคะ โอเคอยู่ เมย์กินขมได้อยู่
มื้อเช้าวันนี้ก็เป็น ทอดปลานะ เอฟ ซี พี่ดีเอามาให้ บอกของผู้ใหญ่เหมา
ปลาผู้ใหญ่เหมา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปขโมยปลาผู้ใหญ่บ้าน
เพราะ <laughs> อร่อยนะ
ลูกบ้านเลยได้กิน
เออปลาสดๆเลย เอฟ ซี เนี่ยปลาสดๆ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ เอฟ ซี หวานมากเลยวันนี้
เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของกีฬาของตำบลนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มันลดด้วย
วันนี้ก็เลยทำลูกชิ้นนึ่งส่งไปให้พี่ๆ
ส่งกำลังใจไปให้ชาวบ้าน
นักกีฬา
กีฬาอะไรพี่ดีวันนี้
อ่าวันนี้เป็นพื้นบ้านค่ะ วิ่งหกขา
วิ่งกระสอบใช่ไหม
ขาถกเทก
วิ่ง
กีฬาพื้นบ้าน
พี่เหน่งไปวิ่งไหม
วิ่งหกขาขาถกเทกโอ้พี่นี่ น่าจะ วิ่งเสร็จน่าจะนอนสองวันอะ เมย์ไม่มีใครดูแน่นอน อ่าเห็บฆ่าพยาธินะ เอฟ ซี
นั่นมันมันกินแต่ไส้กรอกมันไม่กินยา
เฮ้ย กินสิแพงนะเนี่ย เม็ดละตั้งหลายร้อย
มันฉลาดแล้วมันกินแต่ไส้กรอก
เอฟซี อ่าเออกินกินกินเข้าไปเออกินกินกินโอเค เขาทำรสชาติเอาเอาเอา <laughs> อยู่ตรงนี้
มันกินแต่ไส้กรอกจริงๆด้วย
กินยานั่นกินเข้าไปของแซบน่ะ ของแซบกิน เดี๋ยวไม่ให้กินอีกนะ
ดูก่อนว่ามัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันใช่ไส้กรอกไหม
กินกินอ่ากินเข้าไปโอเค นึกว่าจะไม่กินซะแล้วอ่ะไม่ต้องคายกิน
<laughs> บอกไม่ใช่ไส้กรอก
อ่ากินละ กินอยากกินเย็นเถอะเว้ยเอ้า ชีต้าเธออย่ามาเล่นกลกับฉัน อย่ามาลุกเล่นนะ ไม่ใช่หันหลังแล้วก็คายวันนี้ <laughs> กินสิ โอ้โหไม่งั้นไม่ได้กินอันต่อไปแล้ว เอฟซีครับ
เป็นการหลอกหมากินยา
หลอกหมากินยา เอฟ ซี เมื่อกี้ใส่ในไส้กรอกไม่กินใช่ไหม
หรือใส่กล้วย
ทีนี้ จะใส่ในกล้วยลองดู เธอจะกินไหม ใส่ไปในกล้วย
มันก็จะ พี่เหน่งต้องบี้แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆแบบว่าเละๆเลยอ่ะ
อ่ะกินแล้ว อ๋อเธอจะกินค่อยๆกิน เอาลิ้นแตะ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  อ่ะนี่อ่ะกินกล้วยกินกล้วยกิน กินกล้วย กินสิ
มันยัดไส้กรอกเหมือนเดิมเอาไปยัดใหม่ ยัดอย่าให้อย่าให้นางเห็น นะไปยัดต่อหน้า ดูยัดยาต่อหน้า นั่น <laughs> เกี่ยวใส่ไส้กรอก
โอ้โห